สวัสดีครับวันนี้วัน <laughs> สวัสดีครับวันนี้วัน อะไรวะวันอาทิตย์ที่10เมษายนนะฮะก็ ถ้าจะถามว่าทำไมผม ทำเป็นอย่างนี้แล้วเอาผ้าเช็ดตัวมาไว้ทำไมก็เพิ่งจะสระผมเสร็จนะฮะตอนนี้รอผมแห้งอยู่แต่นี้ก็เป่าไปเรียบร้อยแล้วก็ อย่างที่เห็นว่าอยู่ในห้องนอนนะฮะก็คือผมกำลังจะนอนนะฮะนี่คือแบบประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วแบบจริงๆมันวันที่11แล้วตอนนี้แต่ว่า ก็ ถ่ายของวันที่10ไว้ก่อนนะฮะ <laughs> พูดเอาไว้งั้นละ ก็ วันนี้ครบรอบ2อาทิตย์หลังจากที่ พบเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายฮะก็ เอาจริงๆผมก็ไม่ต้องกักตัวแล้วแหละหลังจากวันนี้นะแต่ว่าผมก็คงยังไม่ลงไปทำงานหรอกเพราะว่า มันยังไออยู่นิดนึงอ่ะมันยังไม่หายไอตอนนี้มันยังคันคออยู่เลยเดี๋ยวกินยาแก้ไอกินอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวสัก2วันมันก็น่าจะหายมั้งไอที่ไออยู่นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ กำลังจะไปนอนแล้วเพราะว่าแบบวันนี้ก็ ไม่ทำอะไรมากให้พวกวีล็อกอะไรวันก่อนก็ยังไม่ได้ตัดต่อแต่เดี๋ยวสาบานว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมตัดต่อแน่แล้วตัดต่อแล้วอัพโหลดนะฮะเพราะว่า เอาจริงๆมันก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกแต่ผมขี้เกียจในช่วงเนี้ยมันแบบ ไม่รู้เป็นอะไรมันพอไม่ได้ลงไปทำงานมันก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรเลย <laughs> นั่นแหละ ก็นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะออกไปซื้อข้าวข้างนอกเดี๋ยวก็ถ่ายไว้นะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ